ศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อทุนการศึกษาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และพระราชวิสุทธิญาณ เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน ประธานฝ่ายสงฆ์ มีนางนฤมล พูลเพียร นายกสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยคณะกรรมการ สมาคม และนักศึกษาเก่า ร่วมพิธี ณ ศาลาธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันเสาร์ที่ 30 เมษายน 2565